Theycallmemeaow ดีครับหมอ คนไข้ชื่ออะไรฮะเส้าจูครับ คนไข้เป็นอะไรมา อืม เป็นตุ๊กตา โอเค งั้นเดี๋ยวหมอให้ยาแก้ตุ๊กตาไปนะ กินแล้วจะได้หายอะพี่เส้าโฟกับเส้าจูกำลังเล่นคุณหมอกับคนไข้
เออเห็นแล้ว
มาเล่นด้วยกันสิ
วู้ทำไรไร้สาระพี่อะโตแล้วนะหวัสดีครับคุณหมอ
ทำไมฮะ มาทำอะไรฮะ
ก็มาหาหมอไงครับ
นี่ไงฮะหมอ
โอเคเจอแล้วกลับละ
เดี๋ยว คนไข้รับบัตรคิวแล้วไปรอก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะไม่รอกลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอก็ได้ คนไข้เป็นอะไรมาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมล่ะเส้าจูไปนอนในห้องดับจิตรอก่อนนะ
เอ้ยห้องฉุกเฉินหรือเปล่า
เป็นไรมาฮะ
ผมมาตรวจครรภ์ครับ
งั้นรับคาราไมแล้วกลับบ้านได้เลย
โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนละคันแล้วนี่จริงๆแล้วที่ผมมาเนี่ยผมรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยวิงเวียนคลื่นเหียนอาเจียนหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมผมเป็นไรครับหมอ
อืม ขอ search Google แป๊บนะฮะ อ๋อ คุณน่ะ เป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้าย
เฮ้ยจะบ้าเหรอปวดหัวแค่นี้ถึงกับตายเลยเหรอ
งั้น search ดูใหม่นะ อ๋ออ๋อไม่ใช่
อ้าวแล้วเป็นไร
เส้นเลือดในสมองแตก
เฮ้ยมันจะแตกได้ไงถ้าแตกไม่มานั่งคุยจ้ออย่างนี้หรอกครับ
อืม งั้นเป็นอะไรดีล่ะ
พอพอพอเดี๋ยวเส้นเลือดสมองจะแตกจริงๆแล้วเนี่ยไปดีกว่า
เดี๋ยว
มีอะไรอีก
ตอนนี้ที่โรงพยาบาลมีโปรโมชั่นปรึกษาหมอวันนี้แถมฟรีคอร์สผ่าตัดไตออกให้ข้างหนึ่งสนไหมพี่เส้า
โอ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ
เวลาท่านหรือสัตว์เลี้ยงเจ็บไข้ได้ป่วย อย่า search Google แล้วเดาเอาเองนะครับ ทางที่ดีควรไปพบแพทย์จะดีที่สุด ไม่อย่างนั้นอาจรักษาไม่ตรงจุด แล้วเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ฟัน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 อา
แฟนแฟน
มาเริ่มกันเลยพี่เส้า
โอ้โหภาพแรกนี่ใครส่งมาเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า อุ้ยตากล้องน่ารักจังเลย ขานี่สั้นกว่าแขนอีกนะ
โอ้โหของพี่ของฟูนะแย่งขนมแมวเลียกันเหรอต่อไป
โอ้ย นี่การ์ตูนตาหวานปะเนี่ย
โอ้โหนี่เขียนมาเยอะแยะนี่อ่านเพลินเลยนะเนี่ย
มี story ฮะ
สุดยอดไปเลยครับต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พี่เหรอเนี่ย
อันนี้เขาเห็นในอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ เขาน่าจะดับมานะ
หรอโอ้โหแต่แต่สิ่งที่พี่คิดว่าเขาไม่ได้ดับมาก็ตรงนั้นแหละพี่ว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
<laughs> ตรงนั้นตรงนั้น
ต่อไป
รักพี่เส้ากับกังฟู
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่ๆก็รักน้องๆทุกคนเลย
โอ้ยน่ารักจังเลยพี่เส้าเหมือนกันลอกเลยอ่ะ
ใช่กังฟูก็เหมือนทานุกิไงต่อไปโอ้โหมาอีกแล้ว
เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ
เอฟ ซี กัวฟู เฮ้ยกลัวฟูนี่มันคืออะไรเหรอ
กลัวทำไมล่ะฮะ
กังฟูน่ากลัวใช่ไหมถึงต้องกลัวฟู
นี่เขาใช้อะไรทำอ่ะ
เกมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะดูไม่ออก
โอ้เป็นแปดบิตเลย
ต่อไปเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเหมือนนะพี่เส้าเหมือนเหมือน
เหมือนกังฟูเลยใช่ไหมอ่ะ
ก็ใช่ไง
ใช่ใช่โหเหมือนแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าภาพดออิ่งสมจริงไง
อ๋อเขาเรียกดาวอิงนี่เอง
ใช่ต่อไปโอ้โหทำไมภาพมันมืดมนมัวมัวอย่างนี้ล่ะเนี่ย
มันเป็นตอนกลางคืนไงพี่เส้ามีดาวด้วยเห็นไหมล่ะ
อ๋อขอบคุณครับต่อไปเอ้ยฝันดีน้องรักของพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกังฟูนี่โดนผึ้งต่อยปากมาหรือเปล่าน่ะ
ปากหรือตูดเนี่ยตุ๋ยเชียวเอ้ยแต่ว่าน่ารักนะต่อไป
แต่เข้ามีเหมียวโอ้ยทำท่าน่ารักมากเลยพี่เส้าดูเป็นผู้ใหญ่จังอ่ะ
ใช่พี่เป็นผู้ใหญ่เพราะว่าพี่เป็นพี่ไงล่ะต่อไปเส้าหลินกังฟูเอ้ยทำไมทำหน้านิ่งๆกันนะ
เออนิ่งจังเลยนะฮะว่าแต่ว่าอันนั้นตากล้องหรือเห็บพี่เส้าน่ะ
น่าจะเป็นเห็บพี่มากกว่านะทำไม
กระเด็นไปอยู่ตรงโน้นนะ
ตัวเล็กก็จิ๋วเดียวเอง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ยังหา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อฟัง เรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟู เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟัง ชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูทุกวันนะ พี่เสาก็มาตากองก็มีอยากพามาฟังเรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟู เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟังชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูด้วยกันนะ รับรองว่ามีความสุขไม่เบื่อนอนหลับฝันดี